<laughs> อ่า มันเป็นยังไง ฮะ อาการมันเป็นยังไงนั่งหลับเออ ทำไมไม่นอนดีๆ หือ นั่งหลับทำไม หือ XO ทีดิ XO ทีหนึ่ง XO XO ทีหนึ่งให้แม่ทีนึงเร็วๆ เร็วๆนะ ทำไม XO โอ้นอนฟันเยี่ยนฟันยาวอีกโอ้โอ้ เออ เดี๋ยวค่อยเล่นกันแม่ทำความสะอาดบ้านก่อน ไม่เสร็จธุระเลย อืม อืมนี่แม่แพ็คของแป๊บหนึ่ง แพ็คของเสร็จเดี๋ยวไปเล่นด้วยโอเคปะ ฮะ โอเคปะ โอเคไหม ไม่นั่งหลับโอ้ นอนดีๆหน้าก็บากดูดิ อ๋อเค้งเอา เอานอนเฉยเอาเอาเอา เอาเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ก็ มันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อสู่ขิต สู่ขิตแล้วหนึ่งอ๋อ เอาไปจริงๆอะเฮ้ย วิญญาณออกจากร่างกระทันหัน โอ้โหอลางชาง โอ้โอ้โอ้ เกาทีเดียวไปเลยโอ้นอนฟันออกปากอีก หนาวอะ ฮะ อ๋อฟื้นฟื้นฟื้นเฉย เอาฟื้นเฉย อ๋อ อ๋ออ๋อเงิบเอาเงิบเอาเงิบเอาเอา ไปนอนดีๆไปไปนอนไป ดึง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 อ๋อ กุมแกมาดีดะ เอ้ย เอ้ย ไปนอนไปนอนไปนอน แม่จะไปแพ็คของก่อนเร็วๆ โอ้มะขามก็นอนกลางวันเอามะขามชมพู่หมดแล้วเหรอ เอานอนนะนอนนะไป จะมาเล่นด้วย โอเค โอเค มะขาม คุณมะขามคะ คุณมะขามนอนกลางวันเหรอคะ เออ อาย เอาหางปิดหน้าอีก มะขาม เออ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  ไปดูก็ได้